I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real, pure and natural. Don't stay dismayed. That was a moment to dance.
ครับ ก็เข้ามาเขาทำนุ้ยคาเฟ่นะครับ เห็นว่าเป็นของโกพร เพิ่งเปิดบริการได้ประมาณสิบกว่าวัน โอ้มีต้นคุณนายตื่นสาย
อย่าเหยียบย่ำต้นคุณนายสบาย
อ๋อ
คุณนายสบาย
ก็โดนเข้ามาเป็นบรรยากาศครับ
คุณนายตื่นสายคุณนายสบาย
น่าดัดแปลงนะแกทำ
นี่เห็นไหมแค่กระต๊อบแค่นี้ก็โอเคนะ
แปลงมีลำธารน้ำ ลำธารน้ำนะครับมีลำธารน้ำตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับน่าจะเริ่มก่อสร้างมีลำธารน้ำ
ระวัง
มีคนมารับรถนะครับ อืม
กระจกทิ้งด้วยนะ
ก็ดีนะครับดูดู
ให้มันนอนในนี้แหละ
นอนนี่แหละ
แต่ว่า
ดีครับ มีเขาทำนุ้ยคาเฟ่นะครับก็มีบรรยากาศริมริมเขามีลำธารด้านข้างก็สไลเดอร์จากที่นู่นก็น่าจะเอามาก็อยู่ระหว่างปรับปรุง น่าจะขนสไลเดอร์จากที่โกพรเคยทำแล้วมาไว้ที่นี่แทนตอนนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับน่าจะเอากลับไปทำที่บ้านได้อ๋อครับไอเดียลงรถลงรถครับตรงนี้ก็วิวโกพรนี่แกกล้าลงทุนจริงๆ ร้านอาหาร น่าจะเป็นของชาวบ้าน ร้านนี้คือแบบ แกให้ชาวบ้านมาเช่าเปิดแล้วครับเรื่องคือเรื่องของแก อ๋อของแกเองหมดเลยนะ อ๋อนี่พยายามลือจากไซเดอร์จากจากจากตรงนู้นมาไว้นี่กัน อ๋อน้ำลมลบนะ ตั้งเต็นท์ได้ไหมครับนี่แถวอ่ะพ่อตั้งตั้งเต็นท์
อ่ะปุ๊บมาไงเคย
อ๋อบอกได้นะ แล้วแกอยู่ไหนนี่โกพร นะครับ จุดชมวิวเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูหน่อยนะครับ อืม ข้างชัน น่ากลัวเสียวน่าเสียว เด็กๆต้องเวลาขึ้นต้อง ให้พ่อแม่มาด้วยนะครับ โอ้ มีลำธารครับ อืมน่าตั้งแคมป์ แต่เสียงมันดัง เสียงมันดัง เดี๋ยวอาจอนาคตอาจจะมี ของชาติชายบ้าง <laughs> แต่ที่บ้านผมมันค่อนข้าง สุนัขเยอะไปหน่อย
กินอาหารแกหน่อยนะ
อืม ลำธารนะครับเป็นไงบ้าง สวยไหม
สวยมาก
ครับลำธารน้ำ จุดสุดยอดนะครับ อืมเดี๋ยวผมจะเดินดูรอบๆก่อน อ๋อมีป้ายเตือน มีสไลเดอร์นะครับ เล็ก รอบมีคนมาเที่ยวเยอะ อ๋อนี่เป็นแบ่งเป็นโซนของครอบครัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถามโกพรดูว่ามันสามารถ ขออนุญาตเอารถเข้ามาตั้งได้ไหม น้ำล้อมรอบเลยนะครับบรรยากาศดีมาก โอ้ นี่จะดีที่ได้เปรียบกับบ้านผมบ้านผมน้ำจะ น้ำใสเนาะเห็นตัวปลาเลยครับเนี่ย โอ้ บริเวณจะมีเหมือนกับอยู่ในหุบเขาเลยสวัสดีครับเถ้าแก่วันนี้ผมก็ได้มาเจอเถ้าแก่ตัวจริงแล้วครับ
โอ้เคย เจ้านายผมมาหา
ครับเจ้าเถ้าแก่ตัวจริงนะครับ
เออเจ้านายผมมาหายินดีต้อนรับครับเจ้านายครับ
วันก่อน สวัสดีครับโกพร
โอ้
ขออนุญาตนะครับนี่
เจ้านายถ้าถ้าร้อนอาบน้ำได้นะนี่น้ำเราอาบน้ำฟรีครับ
ครับ วันไหนดีนะ
<laughs> กลับไปดีไปดี
โอเคโอเคครับครับก็ได้มาคุยกับโกพรแล้วนะครับ แนวโน้มโกพรก็บอกผมว่า บริเวณนี้ อนาคตจะทำเป็นลานกางเต็นท์นะครับสำหรับ เอ่อพวกรถแคมปิ้งนะฮะหรือว่าชอบบรรยากาศในการกางเต็นท์ เพราะตรงนี้สวยนะฮะมีน้ำไหล วันนี้ผมจะขออนุญาตโกพรกางเต็นท์ มีห้องน้ำสะดวกนะครับ แล้วก็มีร้านอาหาร เดี๋ยวจะเริ่มกางเต็นท์ ในรถแคมปิ้งครับ โกพรผู้สู้ชีวิตนะครับ
นี่ตรงนี้กลางได้วิวสวย
ครับตรงนี้วิวสวยโอ้นี่
นี่ นี่พวกกวางกวาออก นี่สดใสนะ
โกพรทำมากี่นั่นแหละครับ
หกเดือนเจ็ดเดือนนี่
หกเจ็ดเดือนนะครับอืม
อยู่ นี่เต่าต้นไม้เนี่ยหกเจ็ดเดือนปลูกไว้ต้นเล็ก
อืม นี่ครับตรงไปจะเป็นดงเฟื่องฟ้า
อืม
ก็คุยกับโกพรก็จะ มีบริเวณที่จอดลานจอดรถนะครับอนาคตจะทำเป็นลานจอดรถแล้วก็ให้แคมป์ตั้งแคมปิ้งกันนะครับ เขาเสียค่าธรรมเนียมเข้ามาคนละยี่สิบบาท นะครับขาเข้าแล้วก็จะมีร้านอาหาร เออ ส่วนรถนอนโกพรแกวันนี้แกคิดผมแค่ร้อยเดียว <laughs> ครับ ตรงนี้ทำอะไรครับโกพร
โรตีครับกล้วยทอดกล้วยเขะหัวมันทอด้
โอ นี่ครับ
โรตี เบเกอร์
โอ้ร้านโรตีเลยครับ
ให้เขาได้กินของกินกัน
แล้วโกพรจ้างพนักงานกี่คนครับเนี่ย
โอ้เกือบยี่สิบแล้วนะนะ
เกือบยี่สิบคนโอ้โห ลงทุนมากนะ
อ่านเล็กๆอ่านเล็ก
โกพรพูดใจกว้าง
ๆเล็กๆไม่ใหญ่ๆก็ไม่
กว้างใจกว้างกับพี่น้องตำรวจ รถใครครับเอาไปแคมปิ้งเหรอ
อ่านั่นแหละได้ได้ได้ไว้ลาดจุงใครรถดี
อ๋อ
โฟวินมีโฟวินมี
โอ้ยมี
ใครมองไม่ที่ไปไหนรถคันนั้นส่งละ
<laughs> ครับครับเขาทำนุ้ย
เอานี่กันเนาะเดี๋ยวไปคิดเนาะอย่างเลยเหรอ ไปคิด นั่นก็อย่างนู้น
ดูโกพร
ตามหลังเล่นมีอะไรมาน้ำไปตั้งเนาะ
อืมนะครับ เขาขายท่อมครับเขาขายท่อม <laughs> โอ้มีน้ำตรงนี้ก็มีน้ำขายบริการนะครับ เดี๋ยวมานะคะ นี่เขาทำนุ้ยคาเฟ่ ครับ โอ้สวยมากสวยมาก คุณคุณนายตื่นสายครับ <coughs> เขาแทงนุ้ย <laughs> มีมีเขาทำนุ้ยคาเฟ่เขาแทงนุ้ยนะฮะ นุ้ย นุ้ยถึงเขา <laughs> คำว่านุ้ย ภาษาภาคใต้ก็คือ เด็กๆทำนงอย่าทำนุ้ยทำนุ้ยมันก็แปลได้หลายความหมายนะครับเพื่อนๆนุ้ย ส่วนมากจะเป็นคำแทนสรรพนาม เอ่อของ เด็กๆนะครับ เขารักนุ้ย แกทำความสุข <laughs> เขาถีบนุ้ยครับ นี่เขาถีบนุ้ย <laughs> นุ้ยถีบเขา ไม่ใช่เขาถีบนุ้ย เขารักนุ้ย <laughs> โอ้วิวนี้สวยนะครับตรงนี้วิวนี้สวย เดี๋ยวผมจะตั้งใจว่าจะตั้งแคมป์ที่เขาทำนุ้ยคาเฟ่นะครับ เพราะบรรยากาศได้ฮะ ติดริมน้ำแล้วก็ขออนุญาตโกพรแล้วเดี๋ยวต้องเสียค่าที่จอดนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยบาท นะครับ แล้วก็จะอุดหนุน อุดหนุนอาหาร ครับนี่ปลูกต้นไม้ก็โอเคนะครับ อีกสัก หนึ่งปีผมเชื่อว่าตรงนี้จะร่มรื่น แล้วก็ คนน่าจะเป็นจุด แคมปิ้งของชาวกระบี่จุดจุดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ผมเดินก็เดินได้ รอบ บริเวณของเขาทำนุ้ยซึ่งเนื้อที่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกิน ประมาณห้าไร่ได้นะประมาณ แต่เพลงดังไปหน่อย อ่าครับ นะครับก็ได้ที่จุดมุมนะครับ อยู่แถวแถว หลังห้องน้ำมันเป็นทางลงมา มันก็ติดลำธาร แต่ตรงนี้น้ำมันจะไม่ค่อยแรง นะครับไม่ค่อยแรงแต่ก็โอเค ตรงนี้เดี๋ยว คิดว่าตอนเย็นภรรยา น่าจะลงเล่นน้ำตรงนี้ได้ครับ เดี๋ยวทำความสะอาดเอาขยะขึ้นสักหน่อย แต่ก็ได้เตรียมกระโจม <laughs> กับห้องน้ำเอง น้องมีบุญน้องมีบุญที่พาน้องมีบุญมาเที่ยวด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะจัดเต็นท์กลางเต็นท์ด้านข้างก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำที่นอนบนข้างบนโอเคนะครับเพื่อน ครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็ได้มุมในการกางเต็นท์แล้ว ก็ได้กางเต็นท์ข้าง ด้านข้าง ติดริมน้ำครับ แล้วก็กางเต็นท์ห้องน้ำไว้ฉุกเฉินยามฉุกเฉินนะฮะกางเต็นท์มุ้งนะมุ้งด้านหลังประตู ซึ่งไป ดี ไอ วาย ใหม่ โดยผู้ใหญ่ใจดี พี่เสรีร้านทำเบาะ ร้านทำเบาะกระบี่ ไปเพิ่มจุดนี้ให้ครับ เพราะเนื่องจากรถผมจะใหญ่มากกว่ารถตรวจการทั่วไป เลยทำให้ต้องมาเพิ่มทั้งสองข้าง เพื่อจะได้เสมอกับตรงนี้ เดี๋ยวตอนกลางคืนก็จะมีการขยับเข้ามานะครับ ไม่คิดตังค์ <laughs> ผมกับที่รอมานานนะครับ เราก็กางเต็นท์ตรงนี้ก็ร่มรื่นครับ มีต้นสักแต่มดแดงค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ลงจากไปทางนี้ก็ จะมีน้ำครับ เสียงน้ำตก คืนนี้ก็ได้ยินเสียงเสียงน้ำตกแน่ แต่ผมไม่แน่ใจสะพานนี้จะแข็งแรงเพียงพอที่จะข้ามไปไหม ไม่น่า ไม่น่าจะแข็งแรง ไม่เสี่ยงครับ น้ำก็จะไหลบริเวณทั้งสองข้าง น้ำใสไม่น่าจะลึกละแวกป่า ด้านนู้นก็บริเวณของเขาทำนุ้ยครับ ตอนนี้รถ รถก็เข้ามาจำนวนมากแล้วนะครับ มาจำนวนมากแล้ววันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มาพักผ่อนกันครับพาเจ้าแมวน้อย น้องมีบุญมาด้วย นี่กระโจมครับ เดี๋ยวมีห้องน้ำไว้เวลาถ่ายทุกเบา รถเริ่มเข้ามาเยอะนะครับ ก็สันนิษฐานว่าประมาณสักยี่สิบกว่าคัน เก็บคันแล้วหัว หัวละยี่สิบบาทสำหรับการเข้าไปข้างในครับ เดี๋ยวผมต้องเอาเงินไปจ่ายค่าจอดก่อนหนึ่งร้อยบาทนะครับโอ้ตอนนี้บรรยากาศก็ยังร้อนๆอยู่ครับ แต่ก็ติดน้ำก็เย็นดี ลมก็พัดเบาๆนะครับ มีโครงการจะทำอีกหลายๆอย่างตรงนี้ นะครับ เห็นโกพรเขาบอก สวยนะครับเพื่อนๆ เวลาว่างเข้ามา แวะกินกาแฟได้ครับ กินกาแฟกินข้าว ยี่สิบบาทไม่แพง แต่เราใครจะมากางเต็นท์นอนก็หามุมเองนะครับ เดินผมได้มุมตรงนี้แล้ว <laughs> แค่นี้ก่อนนะครับ นะครับเพื่อนๆ กับข้าวมื้อเที่ยงครับ ต้มจืด หมูทอด คั่วกลิ้ง ผัด กับไข่ พอได้กินไปก่อน มื้อเที่ยงนะครับ ทอดหมูก่อนครับ หมักมาจากบ้าน ต้องมาทำเองครับ เธอกลัวแก๊ส กลัวน้ำมันกระเด็นครับเดี๋ยวต้องเป็นหน้าที่ของ ป่าชาติ อาหารเที่ยงครับอาหารเที่ยง ง่ายๆมีกับข้าว สองสามอย่างครับ บรรยากาศดีครับร่มรื่น มีน้ำได้ยินเสียงน้ำตกด้วย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะครับ ครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงเศษๆแล้วนะครับ เมื่อกี้ กุพลเจ้าของก็มาพบพบ แกก็บอกผมว่าตรงนี้เดี๋ยว บริเวณนี้จะทำให้มันเตียน แล้วก็จะเป็นจุดตั้งแคมป์นะครับ ต่อไปเพื่อนๆก็ กระบี่เราก็จะได้มีจุดที่เป็น ชาวแคมเปอร์ นะฮะ ได้มาพักผ่อน นี้ผมก็เตรียม ที่นอนไว้แล้วครับ ที่นอน เดี๋ยวจะกางเต็นท์อีก อันหนึ่งผมให้ ภรรยานอนบนรถส่วนผมนอนข้างๆรถ เดี๋ยวจะมีการเต็นท์ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ กุพลก็บอกว่าตรงนี้ ก็จุดสวยนะครับ ตรงนี้ถ้าชั้นน้ำจะเป็นเกาะ ตรงที่ผมชี้ไปตรงต้นมะพร้าวตรงนั้นนะครับ มันจะเป็นเกาะ ถ้าทำให้ดีกุพลแกบอกว่า จุดนี้จะเป็นที่ตั้งแคมป์ได้สวยงามมาก เพราะจะมีน้ำรอบๆคล้ายๆกับเกาะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆครับกุพลก็เพิ่งเริ่ม แต่ว่าลงทุนเยอะมากนะครับลงทุนเยอะมาก แต่กุพลเป็นคนที่ จิตใจชอบลงทุนชอบทำอะไรที่ ท้าทายอยู่แล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆบรรยากาศก็ฝนไม่ตกครับวันนี้ ฝนไม่ตก อากาศดีนะครับ อากาศดี เห็นเขาสวยมากครับตรงนี้ เขามีต้นปาล์ม ครับมีไม้ มีต้นไม้ ตรงที่จุดที่ผม หลังนั้นก็ ก็สามารถตั้งแคมป์ได้นะครับเป็นเนิน แต่ผมคิดว่า ตอนที่มาทีแรกคิดว่าจะเป็น คนมาจอดรถเยอะแต่ซึ่งวันนี้บังเอิญโทรศัพท์ผมถ่านหมด วันนี้รถมาเยอะมากครับชั่วโมงหนึ่งก็ ผมคิดว่ารถเข้ามาวันนี้ประมาณร้อยคันนะครับ ร้อยคันเก็บหัวยี่สิบบาทมากันรถหนึ่งอย่างต่ำก็สองคนก็โอเค ถือว่าเป็นการ
ไปถ่ายรูปตรงนี้
ที่ดีมาก นะครับ นี่ก็ ตอนเย็น ก็อุดหนุนอาหารของโกพรครับแกไม่คิดค่าจอดรถของผม ซึ่งปกติจะคิดหัวละร้อยหรือคันละร้อยก็ไม่ทราบแต่ว่าแกไม่คิดก็เลย มาซื้ออาหารมา ข้าวเหนียวส้มตำ นะฮะอุดหนุนร้านโกพร ไม่คิดเงินกับผม ในการจอดรถนะครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สามทุ่มครึ่งแล้ว นะฮะ ก็ผมก็ได้กางเต็นท์นอนข้างๆ ไฟไม่สว่างเพราะว่า อาจจะเป็นครั้งแรกที่ว่าในการนอนกลาง ค้างคืนกลางเต็นท์นั้นเนี่ย ก็อาจจะกลักนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ภรรยาผมนอนข้างใน ส่วนผมก็นอนข้างนอก น้องมีบุญก็มา นอนในเต็นท์ด้วย ก็โอเคนะครับ ก็ได้ยินเสียงน้ำเหมือนกับน้ำตกนะ ครับ ดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ เวลานี้ก็หกโมงเศษๆเห็นเริ่มแสง อาทิตย์ บริเวณ ชายเขา เมื่อคืนก็นอนตรงนี้ครับ แต่ด้วยความที่นอนเต็นท์ ครั้งแรก ผมไม่ได้ เอา ผ้าใบ กี่อัน มาคุมปรากฏว่าน้ำค้างเยอะมากครับเพื่อนๆ น้ำค้างเยอะ นี่ไม่ได้เอาคุม เมื่อคืนก่อนนอน ก็มีคนงานที่นี่มาบอก ว่า ให้ระวัง งูเหลือม ประกอบกับ เพื่อนๆบางคนก็ทักมาว่านอนให้ระวังงู นะครับ จริงแล้วก่อนนอนผมก็ได้จุดธูป บอกเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ได้ว่าคาถากันงูนะครับแต่ เราอยู่ของเรา เขาอยู่ของเขา ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะมีบุญหมดดิแม่บุญมีบุญมีความสุขจังเลยมีบุญ มีบุญมีความสุขมาก อากาศตอนเช้าสดชื่นครับ ที่บ้านที่บ้านก็มีป่า <laughs> แต่ไม่นอน โอ้ครับได้ยินเสียงน้ำตก ทั้งคืน น้ำค้าง เสียงน้ำตก ได้ยินไหมเพื่อนๆ ทางเดินข้ามได้นะครับเมื่อวานผมเห็น คนงานเดินข้าม เดินข้ามได้ครับเออ โอ้น้ำใสมากเลยครับเพื่อน